ใส่รองเท้าแล้วเตรียมตัวแล้วนักมวย หายดีแล้วบ่เป็นไข้นี่
หายดีแล้วครับ
หายดีหรือยังครับ
หายดีแล้วครับ
หายดีแล้วครับ พร้อมลุย
พร้อมลุย
พร้อมลุยเลยนี่ พร้อมลุยแล้ว โอ้ ไปลุยกันเลยลุก เอาไปยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
โอเค โอ้ถึงแล้วครับค่ายพีเค ถึงค่ายแล้วจำป๊บยังจำทางมาค่ายได้อยู่บ่
ยังไม่ค่อยได้
ฮะ ฮะ
ไม่ได้
โอ้หยุดหลายวันโพด เอาก็มีเด็กน้อยวิ่งนำล่ะ โอ้ ผิดโพดนะบ๊อบ ผิดโพดมา วิ่งกว่านั้นแล้ว มุมนี้ยังยากมุมนี้ มืดบ่นั่น มืดบ่มุมนั่น จับมา เออครับ สอง มา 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 เอา เฮ้ยเดี๋ยว เอามา เร็ว สอง เฮ้ยเอามา เฮ้ยไป เดี๋ยวมัน เฮ้ย มายังมา เอามัน มัน เยี่ยม โอ้ยทีมา ได้ ได้ทีเฮ้ยทีที ไปไปไป ได้ เออยกทีเลยทีขวา ทีเอาไป เยี่ยมมัน เยี่ยมเดียว โอ้ยหาเร็วหาเร็ว แรกครับแรกเฮ้ย เฮ้ย ไป กลับมา กลับมาเออ เยี่ยมเยี่ยม มา ตามมา เร็วสาม เร็ว สาม แรงแรง ขอยาวเร็ว เร็วเร็ว เดียว แรง เร็ว เร็วดิ ไป พอแล้วหมดแรงก็ เ
สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูพันตรีนะครับหลังจากที่ ป่วยเป็นไข้มา สามสี่ วันนะครับก็ทั้งอาทิตย์นะครับไม่ได้ไปโรงเรียนวันนี้ก็ดีขึ้นนะครับ กลับมาเข้าค่ายในรอบ สี่ห้า วัน นี่ก็เป็นวันแรกนะครับก็ให้เตะเป้าเบาๆก่อนนะ ลองเบิ้ลแข้งไปก่อนนะเบิ้ลแข้งนี่เบิ้ลแข้งก่อน เจ็บขาเจ็บขา มันนานได้เตะนะครับดูร่างกายก็ได้ชกแน่นอนแล้วครับวันที่สิบเจ็ดฝากแฟนคลับ เอฟ ซี พันตี พี เค ปลาสับเซฟเวอร์นะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไปติดตามทางเพจ พันตี พี เค ปลาสับแซฟเวอร์ด้วยนะครับ